พันละวันเลยข้างหลังโอกาสจบน้อยมาก
น็อตวาไหลทะลุช่องมาอะไรครับเจซี่กลุดไปแล้วก็ยิงตีเสมอครับ1-1ครับ
อ้าว ด้านข้างเพื่อหาเหลี่ยมในการยิงมุมเท้าขวาครับ ยิงไม่ต้องแรงมากแต่น้ำหนักกำลังได้ลูกเลียดโกล
ไปหน้ากรอบเขตโทษพานุพงศ์ไหลมาจังหวะนี้ถึงด้วยครับเจซิกแล้วคืนกลับหลังมาได้ยิง
โอ้โห อ้าว
โอ้เข้าประตูไปเลยครับ เป็นพานุพงศ์ครับยิงเข้าไปจังหวะนี้ขึ้นนำ2-1
สกัดได้แล้วครับทางเชียงรายแต่มันมาเข้าทางบรีครับวิ่ง
โล่งๆเลยโอ้โหไม่ได้แทงครับสกาเลตจังหวะนี้ แล้วดูทำชิงกันทิกซานพิธิวัฒน์ให้มาหลุดเดี่ยวอีกแล้วครับมูริโลเข้าซ้ายเข้าซ้ายจ่ายแล้วยิงโอ้โห
เรียบร้อ
โก
ย1-3ครับ
ดู
สไลด์ดักครับแต่ว่ามันเร็วเกินครับ
โอ้โหดูครับผิดพลาดไปหมดเลยครับเกมรับของชลบุรีครับ
สุดท้ายครับทดเจ็บมาแล้วแล้วเปิดมา
โอ้โห
โอ้โห
บาปของบาปครับจังหวะนี้
แล้วบอลถึงครับ ดูครับโอ้โหเล่นอย่างนี้โอ้โห
โอ้โห สุดๆเลยครับ
สุดๆเลยครับคืน3แล้วไปโอ้โหแล้วดูครับ
สี่ โอ้โหหาบอลไม่เจอ
สุริยาสิงห์นุ้ยมาที่เกิกฤทธิ์เปิดมัธยาดู
โคกชนคาน
ชนคานโอ้โหแล้วบอลสอง
โอ้
ได้อยู่เก็บมาพุทธิพลให้ข้างในประสิทธิ์ทำชิงประสิทธิ์ยิงติดแล้วเอา
เรียบร้อย
เรียบร้อ ย
ไปเลยครับ
บอลดีมีใจครับแม่เก็บบอลสองได้ทำชิงยิงติดหัวแล้วเข้าไปเลย
โอ้
นิ่งหน่อยโจ้พานุพงศ์มีพื้นที่ลุยไปสุดเส้นหลังแล้วเปิดมาได้มง
เฮ้ย
โอ้โหเป็นไปได้ครับ
โอ้โห
3-2
โอ้โหแบบนี้ grand final มันจะไปไหนได้ครับชลบุรี FC
โอ้ผมก็ทักไปอย่างนั้นแหละฮะพลิกกลับมาชนะ 3-2 ไม่คิดว่าจะทำได้ครับ
โอ้
และนิ่งจริงๆ
แต่ต้องชมชุติพลทองแท้ด้านในมีชี้ช่องชุติพลใช้จี้ก่อนจี้ก่อนแล้วตบกลับ มา
โอ้โห
จะยอดเยี่ยมเหลือเกินครับลูกนี้ของสกาเลต 2-0
ได้แก้ตัวดูครับขึ้นเกมมาทางซ้ายครับชุติพลเนี่ยดึงจังหวะให้ตัวประกบไปพะวงว่าจะจ่ายตัวไหนเลือกแถว2 ครับโอ้โห
โอ้โห แล้วยิงดีด้วยนะ นี่
30 นัดครบถ้วนของชลบุรีครับ54 แต้มนำหน้าอยู่7 แต้มแต่นครปฐมมี12
ครับ
แต้มให้เก็บ